โอเคครับผม ลุยกันเลย มอกมอก โอเคครับผมวันนี้เรามีนัดกับไตนัด ออกจริงๆเหมือนเดิมกับปากเกาะ มาลุ้นกันวันนี้ว่าจะมีตัวไหมโอเคครับผมไปพบกันบ้านไตนัดครับ Let's go
ผมถ้าตั้งใจแล้ว จะไม่ยอม ลุย จะไม่ยอมถอย ในทุกๆเรื่องอย่างเช่นนักตกปลา
ชัดเจนชัดเจน ไม่ได้เลยตอนนี้เอายากๆกว่านี้
เอากูเวลา ดันไปไกลนะ
กำลังจะออกหมายครับกำลังจะออกหมายวันนี้มีนัดกับไตนัดมีนัดกับไตนัด
มีนัดกับมีนัดกับนัด
ชาร์จเข้าท่าจริง ของแท้ครับนี่ที่เขาบอกว่าเข้าท่า
เออ
ต้องถ่ายครับไม่มีเซนเซอร์เดี๋ยวผมเซนเซอร์ให้ครับเซนเซอร์ ไตไตไตเดี๋ยวผมเซนเซอร์ให้ เซนเซอร์ครับเซนเซอร์
เดี๋ยวมัม
โอเคครับเดี๋ยวขอตัว
หัวตัวทั้งใจทั้งตัวทั้งใจ
เอ่อหรือของลงรถเรือเรือก่อนครับ
ลอยขึ้นมาแล้วลอยไปมาแล้ว
ได้ปลาตัวนึงว่าตักลำ
ว้ายตายแล้วผี ตายแล้วผีหลอก ไม่จะพี่น้องอย่าตกใจอย่าตกใจ
มง
อะไรอ่ะอะไรอะไรเนี่ย พี่ต้องพี่ต้อง
ยาวไหม
พี่ตองตายแล้วเหรอ ไม่ใช่ตายแต่ว่าคือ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 ไม่พี่ต้อง เสียงพี่ตองแต่หน้าตาไม่ใช่อ่ะ
หลอก
ไม่ใช่ ในเรื่องเหลือขวาใต้ต้องมัดไว้ อุ้ยพี่ตองโอ้ยโอ้ยอย่า อย่านะ ทำอะไรทำอะไรอย่า หยุดเดี๋ยวนี้ นี่คือผลปีปีศาจที่ทำตัวไม่น่า ที่จะให้อภัยน่าใจตกนรก ให้จนตาย เดชะไม่ตาวประดือที่ ต้องตีพี่นี่ให้รำให้ร้องไห้ อ้ายจ้า พุทธังธัมมังสังโฆพุทโธธัมมังสังฆา
มันตาลเลยเหรอเลย มันตาลใช่เหรอ
พี่มาจากไหนก็ไปที่นั้นไปสู่วัดไปสู่ว่าไปสู่ป่าจาพุทธาธรรมาสังโฆพุทโธธัมโมสังฆา
อืม
เอ้ย
หมุนมาเลยเหรอ
ฮะ
แกมบัง
มาไม่รู้จัก
เป็นตัวดีเลย
ไปพุทธไปเกิด ไม่รู้จักทำในสิ่งที่ถูกต้อง ต้องให้ปลามาปราบ นี่ทำไม่ได้กันอาจารย์อาจารย์จริง ไอ้ต้องต้องทำเหลืองอับอายใกล้หน้าไปมากกว่านี้นี่ดีอาจารย์ได้มาช่วยผู้หญิงคนนี้เอาไว้ ไม่ช่วยพื้นได้อะ
ฮิฮิ
น้องสาวนี่ผมคิดจ้านนะโยมนี่มามามาไปวัดมาน้องมา
ดิปเปอร์ตมาครับดิปเปอร์
ว้าว
เออ
สุดค่อยแน่สุดค่อยแน่
โอ้ถ่ายของคลิปนี้ยกกลอนซี่ขึ้นมาครับแม่นะ ถึงไม่ช่วยรู้ให้ลูกคู่มาช่วยรับนะน้อง
มันมีแรงแล้วเนี่ยมันนั้นเนาะ
อืม
แล้วฝากเป็นเสียงซับและแฟนแฟนเออ
ได้ลุ้นนะ
คนที่ประทับใจ ปิดปรังลังนาแควนแควนยาวาไรแม่นาพอนะ ศิลปะของไทยแต่สมัยโบราณ หลังจบกลอน
เออแม่งอยู่เลยแม่งอยู่
มันบอกเลยว่ามันแม่งอยู่ อังโจอังโจ
อยู่ อยู่นะอยู่นะ อังจอครับอังจอ
ได้ยิน สักคำว่ารัก
นี่ปลาแกงจมพี่น้อง
ให้พอชื่นใจ ได้ฟังคำนี้ที่
นี่ทำในความตัวเลย
เออ
ไร
มันอยู่มันย่างในกองเลยเนี่ยมันยังไม่ปรุงนี่
เติมต่อใจให้ไป ต่อฝัน ไกลก็ไม่ไกล ใจใกล้ในใจรักและผูกพัน ไม่เจอหน้ากันตั้ง
กูบอก
กูได้แต่ดำไหม
กูบอกเลยมันเม้งมันเม้งอยู่นี่กูเม้งอยู่นี่
เสียง เธอ
กูก็เม้งอยู่นี่กันแต่เปี้ยก็ดำต้องทำตัวเลย
แม่งกันแต่เปรี้ยไอ้ดำเลย
เอ๊ะจะเตะอะไรจริงจะเตะ โอ้ดิกเอามือไอ้ดิกทำไมไอ้ดิก
สวัสดี อันนี้จะซีเสียดิพี่น้อง
กองไอ้ดูเขาดู
ไม่ทำงานเลยดิก
กองไอ้นั่นยังเกิดนะ
เออคันนี้โอ้ยิง
ตัวเบอร์ที่ปิดแล้วไหม ผมที่ยังเกิด
ว่าดิกว่าดิกไม่ทำงานแล้วมา
เออว่าติดตัว
เรียบร้อย
อืมเราจะไปเว้นอยู่ตอนนี้เว้ย
เอาผลก้อนละ
โอ้ยโอ้ย เอ้ย เก่าทาน
นั่งแบบเปรียบ
เอ้ยตะนอเปรียบ ซุปต้องเอาเปรียบต้อง
ไม่ได้นางอัดปลา
มีอะไรเปรียบกันแกล้งเลย กูละสติจริง
นั่งตรงตัวยุดเลยระวังตรงตัวยุดเลย
ๆระวังเราหยุด
โอ้โอ้ยไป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 ที่
หวานเจี๊ยบ เอ๊ะก็จะอีกได้ มอง อังกุย
เออใส่แปดขีด
โอ้ยโอ้ยไปไปกี่
อะตะตะตะ
อาเจ๊จัดไปนอนๆขั้นไฟหยัด
อังประหยัด หวานเจี๊ยบ
มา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 
บรรยากาศ
มาพี่น้องมามานี่แกงส้มพี่น้องเอ้ยพี่น้อง อืมเดี๋ยวนั้น
กลางหนุ่มโบ
เอ้ยกิน มันฟินในร้านเด้อ
มันจะยาวตอนนี้ละ
มันหยบยัวพี่น้องเออปลาได้ไม่ได้ไม่รู้หวดก้อนพี่น้องหยับ แดง
นั่งได้ไหมนี่
อืม
นั่งได้
ทำไปแรก
นั่งได้ไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออเที่ยวต่อ
เราไม่รับน้ำหนักกันมากเลย เราก็ไม่รู้
หนังบุญไง
นั่นน่ะย่อนตาไปทางหม้อข้าวนะ
เป็นแม่ตัวเอ้บูม แล้วแต่ให้กับลูกวัวแล้ว
อยู่กันนุก อยู่กันนุก
เมื่อวันฟองยิดมันเลย
อืม อ่า
เปิดพัดลมนะ ร้อนด้วย
รถลูกเอาเลย
จัดไป
บอก
ให้ดอยพญานี่
อะไรอ่ะ
ว้าว ว้า
เฮ้ย
ไงวะ
ไม่ เยี่ยวแตกมาเลยอ่ะ
เอาเนี่ย
อันละ เขาขิงกันจังอ่ะ หัวกันไทยกันเรานี่ไม่ได้เลย
เฮ้ย เดี๋ยวกูที่เดี๋ยวกูที่
เชื่อกูที่เชื่อกูที่
จุกจีจุกจี
ดึงไปที่หัวจัดเลยเดี๋ยวนะ
ปลาอยู่ตายเลยกูถือเบ็ดเตอร์ไอ้นี่ หัวมึงมุนมาอีกเกินเลยให้ถึงเบ็ดเตอร์กูเตอร์ให้กูได้ช่วย
เรียบเลยครับ ปลาฟิลล่ะ
มากกว่ามาเลย
สายบัวครับสายบัว สวยสวย
หนังต้นใต้บัวเลย
แล้วเดี๋ยวคลิปวันนั้นมึงได้ลงมาอีก
อืม
คลิปวันนั้น
มาดิ
ก็หันมัวมาแล้ว
เฮ้ยเสียงหวานหวานกับเสียงหวาน
ตามคำโค้เนาะเดี๋ยวนึงอะไรอยากอยากได้แบบขาวขาวขาว
ปลาครับผมครับนะ ครับนะ
อ่อนตัวเยอะ
โอ้ยโอเคเลยใจ ยกเลยยกเลย
Very good perfect ครับ
มือเอามือ
ของคนครับผมปลาดอกก็ไม่เป็นครับ มือสังหารปลาดอกครับผม บอกแล้วว่ามึงเป็นคนหาปลาดอ มือสังหารปลาดอครับแหม ชัดเจนจริง
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
กังก้อยเลยเราดิ กังก้อยพี่น้องกังก้อย
จริงเอาให้คำไปเลย
กันไหนจริงเนาะ ยาวลูกยาวไป
มึงก็กล้องเดียวเร็ว
<laughs>
ไม่ต้องไปเห็นรังแล้ว
อืม
กินมาเลย
กินน้ำข้าวกล้อง ขอจังหวะด้วยขอจังหวะไม่ต้องให้เดียว
เร็วคือมาทำตามมาท่าน
ต้องดูครบโซนเลยต้องทีดูได้ข้างไฟมาเต้น
คือเพื่อจิ๊กกูอย่างนี้ไม่จ่ายเลย
เพลงออกต้องเดินเลยเพลงออกอย่างนั้นนะ
เพลงไหน
กินกำเนิด
อยู่ที่ก็
ไม่แต่งเองเลยไม่เขาซื้อเพลง
อืม
ห้าพัน
สิ่งใครอ่ะ
ครับผม ลงอีก
โอ้ย
กินกำเนิด
ซื้อมาเองเหรอซื้อเพลงมาลองเอง
ซื้อ ซื้อมาพันที่มาลงเขาแต่งให้ จังรู้จังรู้ อันนั้นเพลง
อืม
เดี๋ยวเนี่ย
รุดเลย
ลองก็ใส่เดียวเลยมาเลย
อืม
อัลลอฮ์
อืมติดในตามา ติดคอปากมา
ไม่เชื่อ
เฮ้ย
เชื่อได้
ข้าไปยำเลวนั่นเดี๋ยว
อืม
เอาไหม
มันก็คงเลยวะ
อืมดุบ
มันฟองเลยแหละ
บอกไม่รู้ถึงขนาดคนนี้
มันก็ไม่รู้
มันรับปากมันจะขาด
ใบยี่ลายเย็นมันไม่สัตว์จริงกูใบยี่นี่
ยางไปยาง ตัวนี้แล้วมันไม่รู้เรื่อง
นี่มันเดิมเลยนะ
การปานแต่แรงว่าเป็นไตได้เป็นไตได้ แล้วคนมันทำยิงไปยี่
โอ้เลยแต่
อืม งักก็ไปน้อง
อะไรแบบนั้น
ลิ้นหมาครับลิ้นควายลิ้นวัวลิ้นอูฐ
เดี๋ยวไปยี่นี่กูจุ๊บ ยาง
เอาไป แต่ยางวันนั้นวันนั้นยางทุกเราเบิดได้ได้อยู่มากินข้าวด้วยน้ำจุบ
เรียกเร็ว
อืม
เรียกไปยี่
นี่น็อตเจ็ดมี
ดูเนื้อ
คนทุกงัด
มาตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวกัน ตัวเดียวกัน
เอาดึง ดึงอี
มึงเอากูขึ้น
มึงไง
เอากูขึ้น
ตกมาตัวเดียว
กูตกใจหมดกู
ไม่ไปได้ครับไม่ไปได้ครับอาบเยื่อกันไปเลย เบ็ดมึงแล้วไปทำเยื่อกูกวดใส่เยื่อเบ็ดใส่กูไม่ลอยไม่ลุงไม่ลุงเอ้ยเดี๋ยวว่าอย่างพี่
ว่าก๊อบกูห่อหยุดไม่เอาอะไรกันอย่างนิดนู้
ไปเอาผือปลามึง บ้าเพ่นะ
กูอะไรว่าโบ้ย